สวัสดีค่ะ วันนี้พี่แพนด้าจะมาสอนวาดรูประบายสีกระต่ายกับหมีง่ายๆค่ะ ใครที่เป็นมือใหม่หัดวาดก็สามารถวาดตามได้ง่ายๆเลย เพราะรูปที่พี่แพนจะสอนเป็นการสอนวาดแบบง่ายๆ ถ้าใครที่พร้อมแล้วไปเริ่มวาดกันเลยค่ะ เริ่มแรกให้เราวาดรูปกระต่าย โดยวาดใบหูของกระต่ายขีดเส้นโค้งขึ้นไปแบบนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นขีดเส้นโค้งตรงกลาง ตามด้วยขีดเส้นโค้งขึ้นไปด้านบนอีกหนึ่งรอบ ขั้นตอนนี้ให้เราทำมือนิ่งที่สุดเท่าที่จะนิ่งได้นะ หลังจากนั้นวาดเส้นโค้งลงมาเพื่อเป็นใบหน้าของกระต่ายค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้าง ส่วนฝั่งซ้ายมือของเรา ให้ทุกคนชำเลืองมองฝั่งขวาด้วยนะ ใบหน้าของกระต่ายจะได้เท่ากันค่ะ หลังจากนั้นก็ขีดเส้นโค้งติดกันเลย ต่อไปเราจะวาดหูด้านในของกระต่ายโดยการวาดเส้นโค้งเข้าหากันคล้ายๆรูปวงรีแบบนี้เลยนะ จากนั้นมาวาดดวงตาโดยการวาดวงกลมสองวงขึ้นมาก่อนแบบนี้เลยค่ะ ตามด้วยวาดดวงตาด้านใน ซึ่งพี่แพนจะวาดเป็นตาชำเลืองมองนะ ขอเรียกว่าตาชำเลืองมอง เพราะว่าตาหันไปด้านข้างนั่นเอง ใครจะวาดตายิ้มก็ได้นะทุกคน ตามที่ทุกคนชอบเลยค่ะ จากนั้นวาดคิ้วให้กับกระต่าย ตามด้วยวาดจมูกคล้ายๆสามเหลี่ยมกับหัว แล้วก็วาดปากโดยเป็นเส้นโค้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ต่อไปวาดหนวดของกระต่าย เราจะวาดหนวดสองเส้น สามเส้น หรือจะไม่วาดเลยก็ได้ ตามความชอบของทุกคนเลย ต่อไปหาจุดตรงกลางเพื่อวาดแขนของกระต่ายยื่นออกมา โดยกระต่ายจะทำท่ากำลังยืนนั่นเอง วาดแขนยื่นเข้าหากันทั้งสองข้าง แล้วขีดสองขีดเพื่อเป็นนิ้วของกระต่ายค่ะ ขีดเส้นตรงลงมาเพื่อเป็นลำตัว หลังจากนั้นขีดเส้นยื่นออกไปเพื่อเป็นขาของกระต่ายค่ะ ทำแบบนี้ทั้งสองข้างนะ จากนั้นวาดหางให้กับกระต่ายโดยวาดเส้นหยักโค้งไปมาสลับกันแบบนี้ แล้วพี่แพนก็จะวาดรูปแครอทเพิ่มให้กับน้องกระต่ายด้วยค่ะ ขีดเส้นโค้งขึ้นไปแล้วก็ขีดลงมา จากนั้นขีดเส้นให้กับแครอทแล้วก็วาดใบของแครอทนั่นเอง วาดแสงประกายเพิ่มเติมด้านข้าง แล้วก็วาดหัวใจเพิ่มด้านข้างด้วย แค่นี้น้องกระต่ายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปวาดใบหูของน้องหมี โดยการวาดเส้นโค้งลงมา แล้วก็วาดเส้นโค้งตรงกลาง วาดเส้นโค้งลงไปอีกหนึ่งข้าง ทำแบบนี้เราก็จะได้หูของน้องหมีแล้วค่ะ ต่อไปวาดใบหน้าของหมีโดยวาดเส้นโค้งลงมา ส่วนฝั่งซ้ายมือของเราให้ชำเลืองฝั่งขวามือด้วยนะ หน้าของน้องหมีจะได้เท่ากัน จากนั้นขีดเส้นเข้าหากันแบบนี้เลยค่ะ ส่วนหูด้านในให้วาดเป็นครึ่งวงกลมนะ ทำแบบนี้เลย ต่อไปวาดดวงตา ตาเราจะวาดเป็นตาวงกลมค่ะ โดยวาดวงกลมขึ้นมาสองวง แล้วกำลังชำเลืองมองไปที่น้องกระต่ายนั่นเอง ใครอยากวาดตายิ้มก็สามารถวาดได้เลยนะ เอาที่ทุกคนจินตนาการได้เลยค่ะ จากนั้นวาดคิ้วทั้งสองข้าง ตามด้วยวาดวงกลมอีกหนึ่งวง แล้ววาดจมูกไว้ตรงกลาง ตามด้วยวาดปากเป็นเส้นโค้ง ขั้นตอนนี้พี่แพนจะวาดผ้าพันคอให้กับน้องหมีด้วยนะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหรือไม่อยากวาดก็ได้ค่ะ ตามจินตนาการของตัวเองได้เลย จากนั้นวาดแขนของหมียื่นออกมาหนึ่งข้าง จากนั้นพี่แพนจะวาดผ้าพันคอยื่นลงมาอีกค่ะทุกคน ขีดเส้นตรงลงมาเพื่อเป็นท้องของน้องหมี ตามด้วยวาดเส้นโค้งเพื่อเป็นเท้า ให้ทุกคนค่อยๆดูแล้วค่อยๆวาดตามที่พี่แพนสอนได้เลยค่ะ วาดแขนอีกหนึ่งข้าง ตามด้วยวาดวงกลมเพื่อเป็นหางของหมีนั่นเอง ตามด้วยวาดวงกลมเพื่อเป็นอุ้งเท้าของน้องหมี วาดหัวใจหนึ่งดวงไว้ข้างๆ ตามด้วยวาดโถใส่น้ำผึ้ง วาดแสงประกาย จากนั้นพี่แพนจะวาดต้นหญ้าไว้ข้างๆกระต่าย แล้วก็น้องหมี ใส่ดอกไม้ให้ด้วยนะ จะได้ดูสดชื่น ขั้นตอนการระบายสีพี่แพนจะไปอย่างรวดเร็วค่ะ ใครมีสีอะไรสามารถใช้สีของตัวเองได้เลย แต่ถ้าใครอยากระบายสีเหมือนพี่แพนด้า พี่แพนด้าใช้สี marker สีแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วนะ รูปของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างวาดตามกันได้ไหมเอ่ย ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ คลิปต่อไปพี่แพนจะมาสอนวาดรูปอะไรรอติดตามกันนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบค่ะ คลิปนี้พี่แพนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย